เริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน จะเป็นรถคันแรกก็ลองดูครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดู Honda City ZX ครับ รถปี สองพันหก นะครับ คันนี้ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ ท็อป เครื่องยนต์เดิม เบนซินล้วนนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ เกียร์ออโต้ รถขับใช้งานได้ปกติ เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นหนาว ช่วงล่างดีไม่มีดัง เซอร์วิสตามระยะ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บาน ปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถเดิมทั้งคัน ยางอะไหล่แม่แรงครบ วิทยุเครื่องเสียงเดิมใช้งานได้ปกติ ลำโพงออกครบ เครื่องเกียร์ดีมาก มาลองขับถูกใจแน่ ก็ลองไปลองขับดูครับ แสดงว่าเขาให้ทดลองนะครับ เป็นตัวท็อปสุด มีช่องเก็บของใต้เบาะแถวหลัง ภาษีปี หกเก้า เล่มเอกสารครบพร้อมโอน book service อยู่ครบ กุญแจจากโรงงาน สาม ดอก สนใจมาดูรถและทดลองขับได้ครับ ไปทดลองขับดูครับ แต่ก่อนอื่นขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูรถครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ประชาร่วมใจ หกสิบเอ็ด คลองสามวากรุงเทพมหานคร ดูรถให้เรียบร้อยตรวจสอบเอกสารให้ดี ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนต้องการติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Nissan Sunny Neo หนึ่งจุดแปด จี แอล ครับ คันนี้รถปี สองพันห้า ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดอย่างดี ลงเล่มหรือยังลองไปตรวจสอบดูนะครับ ขับใช้งานปกติจอดในร่มตลอด หลังคาสวยไม่มีปูดสภาพสวยเรียบร้อย ภายในสวยเดิมเบาะหนังแท้โรงงานสภาพดีทุกตัว พลาสติกภายในไม่มีแตกหัก ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แอร์เย็นสบายทั่วคันเดิมๆ เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีกระตุก ความร้อนปกติช่วงล่างแน่นครับดียางมิชลินดอกสวยเต็มทั้งสี่เส้น ก็ยังต้องพูดเหมือนเดิมครับว่าต้องไปตรวจสอบปีตรวจสอบสภาพของยางนะครับ ดอกเต็มมันไม่ได้รวมหมายถึงสภาพยางนะครับ สภาพสีสวยเรียบร้อยทั้งคัน มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน โครงสร้างตัวถังสวยเป๊ะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเขาจะเขียนลงในสัญญานะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าถ้าจะซื้อกับเขาเขียนสัญญาตรงนี้ไว้ด้วยครับ ภาษีขาดเกิน สาม ปี ลดค่าจดให้เจ้าของว่างั้น ก็ไปคุยกันเองครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่บางกรวยนนทบุรีครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยให้ครบถ้วน ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Nissan Sunny Neo อีกคันครับ เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ คันนี้รถปี สองพันหก ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ความร้อนปกติน้ำไม่ดัน เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนัก สีมีริ้วรอยตามการใช้งาน ภายในโอเค ไม่มีแตกหัก ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ช่วงล่างพอได้อันนี้ต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าพอได้นี่ได้ขนาดไหน เพราะว่าทำช่วงล่างนี่บางส่วนนี่จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงครับ เราไปตรวจสอบกันให้ดีครับ แอร์หนาว วิทยุโซนี่ใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกเก้า เล่มเอกสารครบ ดูรถและทดลองขับได้ อันนี้ดีเลยครับ จะได้รู้สภาพของช่วงล่างไปในตัวด้วยครับถ้าได้ขับขี่ในทางที่ขรุขระหน่อย ในความเร็วที่ดีหน่อย ก็จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นครับ ก็ลองดูนะครับ เสร็จแล้วก่อนที่จะไปดูรถตัวจริง ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ และก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ตรวจสอบให้ครบให้เรียบร้อยครับ แต่ดูจากเล่มแล้วก็ไม่มีนะครับแต่ตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Honda Civic ครับ เป็นตาโตนะครับ คันนี้รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่องเบนซิน บี ยี่สิบ แจ้งลงเล่มถูกต้องแล้ว เครื่องรุ่นนี้ สองพัน ซีซี นะครับ เกียร์ออโต้ เข้านิ่มทุกจังหวะ ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วน พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบาน แอร์เย็นเพลงเพราะ ช่วงล่างแน่น ขับทางไกลได้มั่นใจ ล้อแม็กพร้อมยางดีสี่เส้น ยางนี้ก็ต้องไปดูตัวจริงกันนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ ตัวถังสีมีริ้วรอยตามอายุ เน้นเครื่องเกียร์ดี เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า มีเปิดกล้องดูสดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เจ้าของว่างั้นก็ขอเลยครับ แต่ขอในเวลากลางวันในที่สว่างสว่างนะครับ จะได้ดูได้ชัดเจน ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดังนั้นถ้าขอวิดีโอคอลดูไม่ได้ข้ามไปก่อนเลยนะครับ ขอดูได้ตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ จากนั้นไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานี โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า เอส รถปี สองพันสี่ ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดมา เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ เล่มชุดโอนครบ ตัดสด นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ดูสภาพโดยรวมทั่วไปแล้วก็มีร่องรอยการใช้งานอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับดังนั้นว่าราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หกหมื่นเก้าพัน บาท ไปต่อรองกันดูครับ แล้วยางก็เป็นปี ยี่สิบสอง ต้นปีเลยครับ อันนี้น่าจะมีโอกาสคือต้องเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ดูเล่มติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ดูให้หมดครับ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะไปดูรถตัวจริงกันหรือเปล่านะครับ ไปดูรถต่อรองกันที่หน้ารถครับ เพราะว่าราคาถ้าดูจากสภาพแล้วอาจจะสูงไปหน่อยนะครับ เขาคงมองว่าเป็นรถป้ายแดง แต่รถป้ายแดงมันคือรถที่เราไว้ตรวจสอบได้ง่ายเท่านั้นครับ ในการซื้อขาย ในการที่จะตรวจสอบรถว่าสภาพดูแลรักษามาเป็นยังไงนะครับ มันคือลักษณะนี้ครับ ไม่ใช่บอกว่ารถป้ายแดงจะต้องเป็นรถที่มีราคาสูง สูงโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีองค์ประกอบที่ดี มันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ ผู้ขายจะต้องรู้ตรงนี้ให้ดี อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของขายเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางคนเขาไม่รู้เรื่องราคาครับ ก็เอามาไว้สำหรับคนที่อยู่ละแวกนั้นครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็อาจจะแวะไปดูแล้วก็ไปเป็นทางเลือกนะครับ รถคันนี้อยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ไปโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ครั้งนี้เราจะมาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Nissan Sunny Neo ครับ ดูทั้ง หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดแปด กันเลยนะครับ โดยมาดูเริ่มต้นกันก่อนครับจาก หนึ่งจุดหก Neo หนึ่งจุดหก สิ้นเปลืองในเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมก็คือ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรครับ ทีนี้ในส่วนของ Neo หนึ่งจุดแปด กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวม สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่ง กิโลลิตรนะครับ แต่ต้องบอกให้รู้ก่อนนะครับว่าอันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานนะครับ ถ้าเอามาใช้งานจริงก็อาจจะต้องลดลงไปประมาณ หนึ่ง กิโลลิตรครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพของรถและวิธีการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ ก็ลองเก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ รวมถึงทิปหรือทริคเด็ดๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังครับ